เรื่องรายละเอียดเบื้องต้นเนี่ยต้องขอกราบเรียน
ทำข่าวไปแล้วนะครับว่ามีการสกัดกั้นยาเสพติดได้จำนวนได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วตัวเจ้าหน้าที่เองก็ต้องได้รับความ รายได้จากการจำหน่ายบัตรของเจ้าหน้าที่ของสถานีนะครับ สิ่งเหล่านี้ซึ่งจะเป็นส่วนประกอบ ที่คณะกรรมการของโรงข่าว เชิญชวนนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้สถานี ก็ได้โปรด ซื้อบัตร
นะครับค่อนข้างจะมีปัญหา feedback กลับมาไม่ค่อยดีอำเภอ ซึ่งผมก็มีรถสปอร์ตโฆษณา นะฮะการแรกจะเป็นสม รูปพระรูปทรงม้าของสมเด็จพระนเรศวร สอบถามได้เลยนะครับถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนนะครับ ดูแลทีมงานตรงนี้ทั้งหมด ถ้าสื่อมวลชนมีปัญหาตรงไหนซึ่งมันมีความจำเป็นจริงๆนะฮะเสื้อเกราะกันกระสุนอย่างน้อยๆเจ้าที่ตำรวจ น้องครับเดี๋ยว
ส่วนนี้นะครับมาใช้ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะครับ